สียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบค่ะ ลงรักเก่าๆแบบนี้เลย แห้งๆร่อนๆนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย พระปิดตานะคะ ไม่ทราบ อ่า เป็นเนื้อผงค่ะ หลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ รายการนี้ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ติดใบหูทั้งสองข้างเลยนะคะ องค์นี้ ติดใบหูทั้งสองข้างเลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อสีเงิน สีสวยแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มีห่วงนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ เนื้อสีเงิน เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระเนื้อชินค่ะ พระเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นรอยจานยันแบบนี้เลยค่ะ สีสวย เนื้อชินเก่าๆแห้งๆ คราบกุคราบเก่าด้านหน้าเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เขาเอ่อ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นวัดพลับนะคะ วัดพลับเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ คราบกุคราบเก่าฝังตามซอกเลยนะคะ องค์นี้ มวลสารจะเห็นชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่หก สามร้อยบาทเนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ พระเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปด เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ตัวหนังสือยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกศูนย์นี้ รายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อสีเงินค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่แปดสองนะคะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองสี่แปดสองสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย มีห่วงเชื่อมนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ เนื้อสีเงิน รายการนี้นะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นพระพิฆเนศค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อสีทองสีสวยนะคะ เก่าๆสภาพดี เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะ สวยเดิมนะคะ คราบกุคราบเก่าค่ะ เม็ดแร่ฝังด้านในด้วยนะคะ สวยๆเดิมๆ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันค่ะ ยันนะคะ ด้านหลังสวยเดิมเลยค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง เป็นพระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินคราบกุคราบเก่า เห็นคราบราดำสีสวยทั่วทั้งองค์เลยนะคะ คราบราดำสีสวยทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย พระนางพญาเนื้อดินนะคะ รายการนี้ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีเม็ดแร่ติดมาด้วยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ สภาพดีสภาพสวย รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่นี้ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เนี่ยนะ รูปหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า เป็นพระเนื้อผงของแม่ชีบุญเรือนค่ะ สวยๆเก่าๆนะคะ องค์นี้ พระเนื้อผงนะคะ ของแม่ชีบุญเรือน ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ขอบข้างค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ แม่ชีบุญเรือนสวยๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีนะคะ ทุกรายการเลย นะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยค่ะ สามร้อยบาทรายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เนื้อทองแดงรมดำ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย ไม่ทราบกุไม่ทราบ ที่นะคะ องค์นี้ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมเลยค่ะ เนื้อผงเก่าๆ เนื้อผงแห้งๆนะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ องค์นี้ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นการหล่อโบราณค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ องค์พระเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เป็นเนื้อสีเงินปีหกเจ็ดค่ะ สวยเดิมนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะ เห็นเส้นเหรียญสวยๆชัดเจนแบบนี้เลย ขอบข้างนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะ เป็นสีเงินเงินแบบนี้นะ รายการนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆปิดทองสวยๆมานะคะ เนี่ยนะคะ ปิดทองสวยๆเก่าๆมาแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อชินด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม รายการนี้รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ พระเนื้อชินนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อกะลานะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ พระเนื้อชินค่ะ องค์ใหญ่นะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ คือแบบองค์ใหญ่เลยนะ เนื้อชินนะคะ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ค่ะ สวยเดิมเลย สวยเดิมคลาสสิกเลยนะคะ นี่นะขอบข้าง พระเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้ ขนาดเหรอคะ ขนาด ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบมากๆเลยเนี่ยนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบมากๆเลย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยค่ะนะ ไม่บวกเพิ่มนะ นอกเขตพื้นที่ก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ รายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนาะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบปีสร้างนะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองหนาๆสวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ ขอบใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์นี้ค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์นี้นะคะ สวยๆ มันๆ สภาพใช้เนาะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้เก่าๆเลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผง เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้มวลสารชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะ มวลสารสวยๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ คราบลาดำนะคะ ฝังในเนื้อพระแบบนี้เลยค่ะ ติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ เดิมๆค่ะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก เนี่ยนะสามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้าเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะสามร้อยบาทสามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเส้นเหรียญสวยๆนะคะสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ พระมเหสวนเนื้อชินพิมพ์ใหญ่นะคะ ไม่ทราบกุนะคะ สวยๆเดิมๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะเนี่ยนะคราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบแปดนะคะสามร้อยบาทสามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดรายการต่อไปค่ะ รายการที่ต่อไปรายการเซตแล้วนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการเซตวันนี้มีมาทั้งหมดสามเซตนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซตที่หนึ่งกันเนาะ เซตที่หนึ่งนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะ เซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มจากนะคะ เซตที่หนึ่งนะ เริ่มจากพระนางพญานะคะ พระนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กค่ะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้เม็ดแร่สีสวยนะคะ สภาพดีเนี่ยนะ หายากแล้วนะคะ ขอบข้างเป็นรอยตัดตอกสวยแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะ รายการที่หนึ่งเซตที่หนึ่ง หนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งพันบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าเนื้อสีเงินค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าเป็นเนื้อสีเงินสีสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ องค์นี้นะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าเนื้อสีเงินเงินนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท เซตที่หนึ่งค่ะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดค่ะพี่ เป็นตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย ตะกรุดนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ด้านในเก่าแบบนี้เลยนะคะ ด้านใน เนี่ยนะ ด้านในเก่าแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย รายการเซตที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะคะ รักเก่าๆแบบนี้เลย หนึ่งพัน บาท เซตที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาทค่ะเนี่ยนะคะเซตที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเซตที่สอง เซตที่สองนะคะองค์นี้นะเซตที่สองนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะพี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย เริ่มจากเนี่ยนะคะหนุมานนะคะหลวงปู่สุน หนุมานไม้แกะของหลวงปู่สุนค่ะไม้แกะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเลี่ยมรัดมาแบบนี้เลยค่ะ หนุมานไม้แกะนะคะแห้งๆเก่าๆนะคะ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนุมานไม้แกะหลวงปู่สุนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ เนี่ยนะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เซตที่สองค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะเซตที่สองอยู่นะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อนวะ องค์นี้นะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อนวะค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อนวะ หัวเรือสวยนะคะ เนี่ยนะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเซตที่สองหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อนวะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ เซตที่สอง เนี่ยนะคะเซตที่สองนะคะองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตที่สามนะคะพี่ขา รายการเซตที่สามนี้นะเป็นเลี่ยมเงินทุกองค์เลยนะคะเลี่ยมเงินทุกองค์เลยองค์ละ สองพัน บาทนะคะองค์ละ สองพัน บาทเริ่มจากนะคะ พระลีลานะคะพระลีลาพระยืนนะคะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะ แลดอกมะขามสวยชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆแบบนี้ สองพัน บาทค่ะ องค์นี้นะคะพระสวยมาพร้อมเลี่ยมเงินเลยนะคะ สองพัน บาท รายการต่อไปค่ะรายการต่อไปเซตที่สามนะคะเซตที่สามดูนะ รายการเซตที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหล่ทองเดิมกระไหล่ทองเก่าเลยค่ะเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยม กระไหล่ทองเก่าๆเลยตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ กระไหล่ทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมเงินค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาทรายการต่อไปนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะองค์นี้นะคะเป็นกรมหลวงค่ะกรมหลวงชุมพรนะคะพระปิดตากรมหลวงชุมพรเก่าๆเป็นพระเนื้อผง ปิดทองเก่าๆสวยๆมาแบบนี้เลย ปิดทองเก่าๆสวยๆมาแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะสวยเดิมเลยค่ะสวยเดิมสภาพเก็บแบบนี้ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ สองพัน บาท เซตที่สามนะคะ สองพัน บาท เนี่ยนะคะ เซตที่สามนี้นะคะ สองพัน บาทจบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้เนาะ